เสร็จแล้วนะคะทุกคน เราได้ทั้งหมดหนึ่งสองสามสี่ห้า
สวัสดีค่ะ โชว์กับช่องสี่แสบ Channel
วันนี้เราจะมาทำไข่ม้วนกันค่ะ
ลงมือ เลยค่ะ
อันนี้เครื่องทำไข่ม้วนแล้วก็มีไข่
แล้วก็มีไข่
ไข่ไก่
ไข่ไก่
แล้วก็ไส้กรอก
นมใช่กับนมแล้วก็เนยกับแล้วก็เนยกับซอส
นี่ไข่ไก่เป็นแบบนี้นะคะซอส และเดี๋ยวเราจะขั้นแรกนะคะก็เปิดเครื่อง
แล้วก็กดเครื่อง
และเราก็จะต้องใส่เนย
ใส่เนย
ใส่เนยลงไปก่อนค่ะอือหือจะใส่เนยก่อนเอานี้ก่อนอืมหอมมากเลยน้อง ชอบลองชิม
เดี๋ยวชิม
อย่าเกมชิม
อร่อยไหม
ได้
จองใส่เชฟพี่สิ
และขั้นที่สองนะคะทุกคน
ใส่ไข่
ก็ต้องใส่ไส้กรอกไปก่อนสิ
โอ้ย
เอาไส้กรอกมาเอาไม่ยัง
ใช่ก่อน ใช่ ไป
ที่มันตรงกลางนะ
ไปรีบ
ใส่กรอกแล้วก็ใส่ลงไป
ใส่ข้าวใส่ไข่
แล้วก็ใส่ไข่ลงไปค่ะ ช้อนที่หนึ่ง ช้อนที่สอง ที่สอง ช้อนที่สาม
ไม่รู้
ช้อนที่สี่ ช้อนที่ห้าร้อนนะคะทุกคน ช่วยกันค่ะเราก็ทำแบบนี้ก่อนนะคะทุกคน
นั่นนะที่เราทำแล้ว
ใครจะทำนะคะต้องมีพ่อแม่อยู่ด้วยนะคะ โอ๊ยจ้องจอม
ไข่ไก่นะ
แล้วก็
นี่ไข่ไก่ดาตับนะ
แล้วก็ต้องรอแป๊บหนึ่งค่ะ
ดาตับพอ แล้วต้องรอแป๊บนึงค่ะมือก็
เดียว เราก็ต้องรอแป๊บหนึ่งนะคะทุกคน อันนี้ไข่มันยังเป็นน้ำดูดูเลย ไข่ยังเป็นน้ำอยู่ค่ะ ดูได้จริง
แต่น้ำมูทำ
นี่อยู่นี่แล้ว
จะดูนะคะ
เราต้องรอแป๊บหนึ่งมันก็จะเสร็จนะคะ
เออ ลง
ระหว่างรออันนี้คือที่ทำแล้วนะคะ
เอาน้องจอมกินสิ
เรากินเร็ว
จะกินเลย
คือ
ร้อนมากินอ่ะเลย
ฟังร้อนนะจอมร้อน
ร้อน
ต้องใช้เวลานานอยู่นะคะทุกคน
อร่อยไหม
เรามีซอสพริกแล้วก็พริกไทย
พริกอะ อร่อยไหมจอมเลย
อันนี้คือไข่ไก่ที่เราตอกแล้ว
อร่อยไหมพี่ไข่บ้า
เราก็อยากนะตักง่ายก็ไปฝั่งนู้นดิ
ไม่ได้
ร้อนมากเลยค่ะ
ไม่ได้
ระหว่างรอนี้เรามากินกันนะคะมันเริ่มใกล้จะสุกแล้วแต่ไข่มันยังไม่สุก เฮ้ยของพี่ ซอสพริกไทยเกล็ดๆหน่อย ใกล้จะเสร็จแล้วนะคะทุกคนมันเริ่มออกแล้วแต่ไข่มันยังไม่สุกดี
ไม่ได้
จอนนี่ทุกคนมาดู พอออกมาแล้ว ถ้ามันออกมาสุดแล้วมันก็จะลงไปอีกทีเพื่อให้ไข่มันสุกดีนะคะ ทุกคนมันเริ่มขึ้นมาแล้วนี่
ไหน
เอาไปอีกฝั่งหนึ่งไปอีกฝั่งหนึ่งไปอีกฝั่งหนึ่ง
นี่มันมันจะว่าไข่
มีได้กินได้ใช่ไหม
นะ แล้วขึ้นมาขึ้นมาเลี้ยว
อันนี้ร้อนมากเลยนะคะ ไข่สีเริ่มขึ้นแล้วเริ่มขึ้นแล้วทุกคน เยอะมากเยอะมาก
ไข่ไก่นะทุกคน
เราจะทำให้เยอะๆเลยนะทุกคน เราจะทำให้เยอะๆเลยนะคะ ทุกคน แล้วเดี๋ยวเรามากินกันค่ะ มันก็จะขึ้นแล้วค่ะนี่ต้องใส่เนยจริงมันจะหอม อันนี้ไข่เริ่มออกมาแล้ว
ออกมา ไข่ออกมาตัวใหญ่ๆ
ตรงนี้มันค่อยไม่มันยังไม่ค่อยสุกดีมันจะอร่อย เสร็จแล้วค่ะทุกคนอันแรกไปทำอันที่สองเลยนะคะ เราล้างมือกันแล้วนะคะ เราก็เลยถึงมาเสียบนะคะ อันนี้เราเสียบกันได้คนละอันแล้วค่ะคนละไม้ เดี๋ยวเรามาใส่กันเลยค่ะอุ้ย อันนี้อันที่เราที่เราติดค้างไว้ค่ะ
เดี๋ยวใช่ไหมใช่
อันนี้นะคะ
เดี๋ยวมันเดี๋ยวมันก็ระเบิดเป็นไข่ม้วน
เราต้องใส่
นาวเลยมะ
ใส่ให้ปิด
เดี๋ยวมัน
ปิดไส้กรอกก่อนนะคะ
ปิดไส้กรอกเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะแบบไหน
อันนี้ที่เราค้างไว้นะคะ มันออกมาเป็นก้อน
เห็นไหมมันออกมันจับเป็นก้อนมันก็ไม่นานเห็นไหม
ค่ะครับ
เล่นไม่พอเอา
ใส่อีกช้อนหนึ่งนะคะ มันก็จะเต็มไส้กรอก แล้วเราก็ กดค้างไว้นะคะ จะใส่น้ำมันก็ได้นะคะ แต่ถ้าจะใส่น้ำมันก็ได้ แต่ถ้าอยากให้หอมใส่เนยก็ได้ค่ะทุกคน
คุณปูลำลำลำ
ต้องทำแบบนี้นะ อันนี้นะคะก็มันก็จะสุกแล้วมันจะขึ้นมาเองนะคะ ทุกคน ต้องจับแบบนี้ก่อน แล้วก็ห้ามปล่อย
มาเก็บ
ห้ามปล่อยแล้วมันอยู่ตรงตำแหน่งดี ตำแหน่งที่เราจับไว้นะ นี่มันอยู่กับที่แล้ว แล้วก็ต้องรอ มันก็จะขึ้นมาเอง อุ้ยมันไม่อยู่กับที่ต้องรอแป๊บนึง
แล้วเขาจะ
เดี๋ยวใส่เดี๋ยวเราใส่ เราทำได้กี่อัน อันนี้นะคะ ทุกคนต้องน้ำจอมไปเล่นทรายระหว่างรอ
นอกจากไม้
ระหว่างรอนะคะ ได้สองชิ้นละ อันนี้อันนี้ได้สองชิ้นแล้วค่ะ อันนี้ชิ้นที่สาม เราจะทำทั้งหมดสิบสี่ชิ้นนะคะ ให้กับให้กับทุกคนเลยค่ะ เดี๋ยวเริ่มตกแล้วเดี๋ยวไปตอกไข่เพิ่มนะคะ ไข่ก็คือแต่เราตอกไข่เอง เดี๋ยวเราตอกเอง ไข่พอปะเสร็จแล้วนะคะทุกคน เราได้ทั้งหมดหนึ่งสองสามสี่ห้า ไม่รู้นะคะว่ากี่อัน น่ากินมากเลยค่ะ จะทำกินเองก็ได้นะคะ แค่ง่ายๆแค่ซื้อเครื่องมาเองค่ะ แต่ถ้าจะใช้นะคะ ระวังด้วยนะคะมันร้อน เดี๋ยวขอตัวไปกินก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดติดตามด้วยนะคะ ไปดู อี พี หน้าค่ะว่าจะเจอกับอะไร บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้า